สวัสดี
สวัสดีครับ มื้อนี้สิมาให้อาหารปลา กระสอบมาแล้ววิธีเปิดกระสอบ ให้ตั้งกระสอบเอาสลากออกไปทั้งพุ่น สังเกตทั้งขวามือนะครับอย่าเปิดพิษคางได้ครับเปิดพิษคางนี่ก็ยุ่งเลย ถ้าเอาให้เอาทั้งขวามือเสมอ นะครับนี่เบิ้ง สังเกตจากรอยตะเข็บนะครับ มันจะมีด้านเส้นเดียวก็ด้านสองเส้นให้เปิดด้านละลายเส้นนี่นะครับโดยการดึงขึ้นมาเส้นหนึ่ง แล้วก็ดึงขึ้นมาเส้นหนึ่งแล้วเพื่อให้มันขาด มันจะเปิดง่าย เรียบร้อย
ตักอาหารใส่ถัง
เป็นอาหารเม็ดใหญ่สำหรับปลากินพืช
อ้าวคือบ่เว้าหยังบาดนี้
อ้าวตักอาหารเนาะ <coughs> โอ้มือกล้องถือมือกล้องกำกับง่าย
<laughs>
<laughs> คือบ่เว้าหยังเหรอ อ่ะ หลังจากเขาได้อาหารมาแล้วก็ว่านใช่ตัวบัด โอ้สู้กลางแล้วเอาว่านให้แน่ ให้พูดนี่ละว่าน เสือบนุ่งแล้วก็จะแบนซะละโป้ เป็นแต่อยากกับใครเนี่ย อ่านอาหารปลาพี่น้อง มันจะที่ขึ้นมาเห็นหัวสักลากอย่างนี้ก็คือปลาสวายเนาะ ปลาสวายกับปลาบึกโว้ ไม่ต้องตัวล้น3 โล 4 โลขึ้นเด้อพี่น้องนี่ นะครับปลาใหญ่
ไปนู่นไปบ่ไปตาก
นี่คืออาหารที่เขาจะใส่เนาะยี่ห้อหยังก็ยาเถอะ ไปมาเบิ่งอีกเขาจะให้เป็นจุดๆไปบ่แม่นให้แต่จุดเดียวเด้อ เพราะว่ายามมีผู้มาตกเบ็ดมันก็จะ มาทั่ว แต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะคุ้นอยู่กับทั้งพุ่นมันจะกินอยู่พุ่นหลายกว่าอายุนี่ก็กำลังมา หมูแต่ละตัวพี่เราถือเบ็ดนี่ม้วนกุ๊บเลยนี่ ดึงกันยิ่งย่างยิ่งย่างพุ่นเลยนี่ ถือขั้นเบ็ดนี่ ไป บู๊ยเสียงปั่นงัวน้อยเลียนน้ำ มา ผู้ยางออกหน้าเลยบ่ได้คำนึงถึงมือกอกเลยแต่เจ้าสิหมุนมาน้ำข่อย สาดออกใกล้ๆ เอาไปให้หลายดอกให้มือละคุพอ เสาคุแรงคุ บ่อตกปลาไอรินฟิชชิ่งฟ้าเปิดให้บริการแล้วนะครับเปิดให้บริการเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เราก็ต้องเสิร์ฟอาหารในเจ้าหน่อย ขืนบ่ให้อาหารซะเลย มาสิเอาสิเอารถห่วย บรรยากาศรอบเช้า โอ้ไม่หรอกพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆ ปลาบึกปลาสวาย บรรยากาศช่วงเช้าๆกิจกรรมช่วงเช้าพี่น้อง หลังจากให้อาหารปลาแล้วต่อมาก็จะมาให้อาหารไก่ใส่ละบัด จะมาให้อาหารไก่ต่อ ในโซนของปศุสัตว์นะอาจจะมีประมงครับ เลี้ยงไก่ไข่นะครับ เลี้ยงไก่ไข่ ไข่ได้ขายทุกมื้อพี่น้อง เอาวิทยุฟังเพลงไก่ไปใช่ มันจะมีวิทยุเปิดเพลงให้ฟังแล้วเนี่ย เมื่อฟังเพลงแล้วอารมณ์ดีแล้วก็ไข่ใส่ตัวบัดนี้ บางตัวก็เริ่มไข่แล้วนี่ ตัวเศร้าๆนี่จะไข่เลย ได้วันละ ประมาณ180 ถึง 200 ฟองนะครับ ต่อมื้อนะครับไก่200กว่า ไก่ประมาณ250ตัวนะครับ ได้มื้อละประมาณ200ฟอง180 ถึง 200ฟองก็ถือว่าโอเคอยู่ อันนี้ในส่วนของปศุสัตว์เนาะ จะมีประมงไก่ สำหรับงัวนะก็ผ่อนลงราคาบ่ดีปานใดผ่อนซะก่อน นี่ก็โซนเก็บอาหารไก่นะครับใส่ถัง มีอาหารแล้วก็มีลำห้ำนี่จะให้เป็ดปูนเป็ดขาวๆ พันธุ์อีเหลียงเป็ดพันธุ์อีเหลียง นี่ก็ไข่คือกัน แต่เขาบ่เลี้ยงหลายเลี้ยงไว้กินไข่ซื่อ เลี้ยงไว้ถ้ากินไข่อีเหลียง เดี๋ยวบ่เข้าไปดอกว่าจะรบกวนเขา มาเบิ่งทางนี้ ให้มันได้แล่นเต็มที่ นี่ใกล้ๆนี่แบ่งเป็น สองชุดนะครับชุดข้างในกับชุดข้างนอก ข้างนอกเป็นไก่เก่านะข้างนอกเป็นไก่เก่าที่เลี้ยงมาโดนแล้วแต่ก็ยังให้ไข่ดีอยู่นะครับก็เลยเลี้ยงไว้ แต่ว่าถ้ามีผู้มาซื้อเขาก็ปล่อยออกนะครับ ปล่อยออกไปนะครับ หลายท่านเอาไปผู้ละ5 ตัว 10 ตัวนะครับไปเลี้ยงกินไข่ ก็ไข่ดีอยู่สั่นเอาไป10 ตัวได้ไข่มือละ6-7 หน่วยอยู่สั่นนี่ โซนไก่ไข่ นี่โซนบ่อป่าครับโซนไก่ไข่ ทางโน้นที่เห็นรีบๆฟาร์มงัวแต่กี่งัวเต็มเลย นะครับทางก็ปล่อยออกหมุนเวียนไปเรื่อยๆเนาะ จงไว้พอพันธุ์ นี่โซนทั้งหลังโซนทั้งหน้าจะเป็นร้านค้านะครับเป็น ร้านมินิมาร์ทกับร้านกาแฟนะครับร้านกาแฟร้านน้ำชากาแฟ นะครับโซนทางหลังนี่จะเป็นโซนของเกษตร อย่างเดียวจะมี เลี้ยงปลา กับไก่ไข่กับ วัว มาจงไว้บ่กี่ตัวสำหรับงัวนะครับ พอพันธุ์ประจำฟาร์ม เน็บอย่างเดียวหมอเนี่ย มีแต่ที่เน็บอย่างเดียวว่า <coughs> อ่ะตอนนี้เอา ง่ายๆย่อมๆมาฝากพี่ฝากน้องเนาะ อันที่เป็นกอสลากนี่ก็คือว่านย่านรังสีนะพี่น้อง นะครับว่านย่านรังสีหรือว่าน พุทธคุณนะครับ เป็นว่านที่มีสรรพคุณในการรักษาโรคริดสีดวงทวารได้ชะงัดนักแล นะครับพี่น้อง โดยการนำใบนำหัวของเขาไปต้มดื่มนะครับ จะช่วยให้ริดสีดวงทวารบรรเทาลงได้เป็นอย่างมากถ้าผู้เป็นบ่แห้ง หรือเป็นบ่หลาย หรือเพิ่งเป็นนะครับ ก็หายขาดได้เลย นะครับอันนี้จากประสบการณ์จริงนะครับเคย เอาไปให้ ที่ ยังไงสำนักสงฆ์เพิ่นนะครับ ที่พระเนรเป็นพระกันเป็นนะครับปรากฏว่าหายดีนะครับพี่น้อง นะครับย่านมัน ดับก็เลยเอามาเพาะไว้นะครับเพาะไว้ที่จริงคนสร้างสื่อเขามาหลาย นะครับแต่เขาบ่เอาออกเบิดเพราะว่ามันจะเบิดเนาะ ว่านยานรังสีนะครับมีสองก่อใหญ่ๆ นะครับ ใบเละๆอันนี้แหละนะครับ ต้น ตำรับแรกๆหันพระเพิ่นเอามาให้นะครับ พระเพิ่น มาเพิ่นว่าพอออกผู้มักปลูกหวานปลูกหยังปลูกไว้นะแต่เพิ่นเอามาเงี้ยงน้อยๆนึงดอกนะครับน้อยน้อยๆนึง พอออกมักปลูกมักฝังมาลองปลูกดูเผื่อมันแพร่ท่านค่ะมันแพร่ก็จะได้เป็นยุคเป็นยาแจกเป็นวิทยาทานเป็น ช่วยรักษาโรคนะครับ ซึ่งเป็นโรคที่ทรมานนั่นก็คือโรคริดสีดวงทวารนะครับทายยากนะครับ ทายเป็นเลือดจังซี่นะครับพอเอามาปลูกแล้วมันจะเริ่มเติบโตดี นะครับ ก็ได้แจกได้จ่ายได้จำหน่ายไปได้ให้เขาเจ้าเอิ้นทางภาษา หวานภาษาวัตถุมงคลเขาจะเอิ้นว่าบูชาเนาะนะครับเอิ้นว่าบูชานะครับ ช้ำช้าโอ้ต้นใหญ่แล้วพี่น้อง3 ปี ดอกรักสีม่วงนะครับ เคยเห็นแต่รักขาวอันนี้รักสีม่วงเนาะ คลิปนี้เท่านี้ก็พี่น้องนะครับคลิปหน้าจะพอกันไหมนะครับพี่สวนหวานเต็มเลย คลิปหน้าจะพอกันไหมฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งนะครับ เอาสาระดีๆฝากพี่ฝากน้องอ่ะ ก่อนจะไปภาพพี่น้องมาเบิ่ง ดอกหวานอันนี้พี่น้องนะครับ ว่านนางคุ้มนะครับ นี่คือใบของเขานะครับนี่แม่นไปเลยนี่ ว่านนางคุ้มหรือว่านผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนั่นเองนะครับพี่น้อง ดอกของเขาจะสีขาวบริสุทธิ์สวยงามเลยนะครับ อ่ะสารมีหลายๆว่านพี่น้องอยู่ในนี้นะครับ ทั้งว่านสาวหลงทั้งว่านดอกทองว่านนางคุ้มว่านเสน่ห์จันขาวเสน่ห์จันแดง ไม้แย่แย่ว่านเทวบุตร หลายๆว่านนะครับสนใจทักทายเข้ามาตามเพจนะพี่น้องเนาะแทนคุณว่านไทยนะครับ คลิปนี้เท่านี้พี่น้องสวัสดีครับ